นะนี่เป็นจังหวัดหนึ่งเท่านั้นเองนะในประเทศไทย
ตรงนี้มันจะมีสะท้อนอะไรถึงการเลือกตั้งใหญ่
ไม่สะท้อนอะไรทั้งนั้นอ่ะมันไม่สะท้อนอะไรกับผมเนี่ย
ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐส่งสกแต่ได้สกมาแค่2เสียงตรงนี้มันน้อยไปไหมคะ
ก็ประชาชนเขาเลือกหรือเปล่าล่ะก็ดูต่อไปนะว่าเลือกมาแล้วมัน จะทำอะไรได้ดีขึ้นไหมผมก็หวังให้มันดีขึ้นนะ
สะท้อนถึง
ไม่สะท้อนอะไรทั้งนั้นน่ะ
เรตติ้งรัฐบาล
ไม่มีฮะไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไม่เกี่ยว
จะมีผลต่อการประกอบการตัดสินใจในการเลือกตั้งในอนาคตไหมคะ
ไม่มีอ่ะ
ท่านนายก
ค่ะที่
ทำไมเหรอ
เหมือนว่าคะแนนออกมาถล่มทลายตรงนี้มองปรากฏท่านนายกมองปรากฏการณ์อะไรยังไงไหมคะ หรือจะฝากอะไร
ก็เป็นความก็เป็นประชาธิปไตยดีจ้ะ ก็เป็นการเลือกตั้งนะก็เหมือนการเลือกตั้ง ผู้เลือกตั้งยัง เลือกอะไร ทั่วไปอ่ะ นะนี่เป็นจังหวัดหนึ่งเท่านั้นเองนะในประเทศไทยนะก็เป็นความคิดเห็นของประชาชนความชอบพอของประชาชนก็ว่าไป นะตามกลไกของประชาธิปไตย ก็รัฐบาลก็เป็น ก็ยินดีด้วยเป็นกำลังใจให้ นะก็ขอให้ทำงานสำเร็จเพราะทั้งนี้ ก็ทำเพื่อพี่น้องประชาชนร่วมกันอยู่แล้วนะ
ตรงนี้มันจะมีสะท้อนอะไรถึงการเลือกตั้งใหญ่
ไม่สะท้อนอะไรทั้งนั้นอ่ะ มันไม่สะท้อนอะไรกับผมเนี่ย เพราะพรรคของรัฐบาลผมพรรคประชารัฐเขาก็ไม่ได้ส่งใครลงเลือกตั้งไม่ใช่เหรอ
ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐส่งสกแต่ได้สกมาแค่2เสียงตรงนี้มันน้อยไปไหมคะ
ก็ประชาชนเขาเลือกหรือเปล่าล่ะ ประชาชนเลือกไหม ก็อยู่ที่ประชาชนเลือกไปเลือกก็เลือกประชาชน
ใช่
ก็ดูต่อไปนะว่าเลือกมาแล้วมัน จะทำอะไรได้ดีขึ้นไหมผมก็หวังให้มันดีขึ้นนะ
ท่านขาแต่คะแนนของสกเขาเทไปยังพรรคฝ่ายค้านนะคะท่าน
แล้วทำไมอ่ะ
มันสะท้อนถึง
ไม่สะท้อนอะไรทั้งนั้นน่ะ
เรตติ้งรัฐบาล
ไม่มีฮะไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับความนิยมในตัวท่านนายกใช่ไหมคะ ฉันคิดว่า
ใครจะนิยมไม่นิยมก็ผมก็ทำผมเต็มที่แหละนะ โอเคนะ
จะมีผลต่อการประกอบการตัดสินใจในการเลือกตั้งในอนาคตไหมคะ
ไม่มีอ่ะ
ท่านนายก จะยังไงต่อ
ได้คุยกับลุงป้อมหรือยังคะเรื่องของท่านนายกคะ
ไม่ยอมรับ
มีผลต่อการตัดสินใจลงเลือกตั้งในอนาคต
ตั้งในอนาคตของนายก